Sipping on my cup, got my photo. Sipping on my cup, got my photo. You know she love the cash.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอขั้นตอนการประกอบเตียง full size นะคะ ข้างบน หก ฟุต ข้างล่าง ห้า ฟุตนะคะ ใช้เวลาประกอบเพียง เจ็ด นาทีเท่านั้นค่ะ เริ่มได้เลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการประกอบเตียงง่ายๆของเราเสร็จสิ้นแล้วนะคะ อันนี้คือเตียง full size นะคะ ข้างบนจะมีขนาด หก ฟุตนะคะ ข้างล่างสไลด์ออกมา สไลด์ออกมา จะมีขนาด ห้า ฟุตนะคะ อย่างนี้นะคะ เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ซื้อเบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สอง เก้า ห้า หก หก สอง หรือว่าเพจ MJ Wooden นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ